แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำเป็นภาษาไทยสำหรับช่อง Auto Brute โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยคำว่า ยินดีต้อนรับตามที่คุณขอ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Brute วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับสุดยอดอาวุธใหม่ของไทย ที่กำลังเป็นกระแสและพูดถึงอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก รถถังที่มีชื่อเรียกไม่ธรรมดา Missile Mama รถถังไทยที่ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นแต่พกพาพลังทำลายล้างระดับมหากาฬ พร้อมระบบนำวิถีที่ล้ำสมัยและรูปลักษณ์ดุดันสมกับชื่อ Missile Mama เป็นโปรเจกต์การพัฒนาของกองทัพไทยร่วมกับบริษัทเอกชนในประเทศ โดยมีเป้าหมายในการสร้างรถถังสายจู่โจมที่สามารถตอบสนองต่อการรบในภูมิประเทศของไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่นสำคัญของ Missile Mama คือการผสมผสานระหว่างรถถังเบากับขีปนาวุธพิสัยกลาง ทำให้สามารถโจมตีได้ทั้งระยะใกล้และไกลด้วยความแม่นยำสูง ตัวถังของ Missile Mama ใช้โครงสร้างน้ำหนักเบาแต่ทนทาน ผลิตจากโลหะผสมพิเศษที่สามารถต้านทานกระสุนฉวนเจียขนาดใหญ่ได้ ในขณะเดียวกันยังให้ความคล่องตัวสูงในการเคลื่อนที่บนภูมิประเทศที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาพื้นที่ลาดชันหรือแม้กระทั่งพื้นโคลนที่ลื่นไถล รถถังนี้ยังสามารถลุยน้ำลึกได้ถึง หนึ่งจุดสอง เมตร โดยไม่ต้องติดตั้งชุดเสริม ในด้านอาวุธ Missile Mama มาพร้อมปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ซึ่งพัฒนาใหม่ให้มีความแม่นยำสูงและความถี่ในการยิงที่เร็วขึ้น และที่ทำให้มันแตกต่างจากรถถังทั่วไปคือ ระบบขีปนาวุธนำวิถีที่ติดตั้งไว้สองข้างของตัวถัง สามารถยิงขีปนาวุธได้แบบอัตโนมัติหรือกึ่งอัตโนมัติก็ได้ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การรบขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ใช้ในรถถังนี้มีชื่อว่า สยามสไตรค์ ซึ่งมีระยะยิงไกลถึง สิบสอง กิโลเมตร และสามารถโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่ด้วยระบบนำวิถีอินฟราเรดแบบอัจฉริยะ ระบบควบคุมการยิงเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น Missile Mama ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในการวิเคราะห์และคำนวณวิถีกระสุน โดยระบบจะประมวลผลจากข้อมูลสิ่งแวดล้อมแบบเรียลไทม์ เช่นทิศทางลมระยะทางความเร็วเป้าหมายรวมถึงลักษณะภูมิประเทศเพื่อให้การยิงแต่ละครั้งมีประสิทธิภาพมากที่สุด ในส่วนของภายในห้องบังคับการ Missile Mama ออกแบบมาให้มีความทันสมัยใช้หน้าจอดิจิทัลแบบสัมผัสในการควบคุมการทำงานทั้งหมด รวมถึงระบบสื่อสารแบบเข้ารหัสขั้นสูงที่สามารถสื่อสารกับหน่วยอื่นได้โดยปลอดภัย รองรับการควบคุมระยะไกลผ่านดาวเทียมหากจำเป็น ซึ่งถือเป็นจุดแข็งที่สำคัญในสงครามยุคใหม่ เรื่องความปลอดภัยก็ไม่ธรรมดาห้องบังคับการของรถถังมีระบบป้องกันแรงระเบิดจากด้านล่าง ซึ่งถูกออกแบบให้กระจายแรงดันออกจากตัวลูกเรือ ลดความเสียหายและเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของทหาร ระบบกรองอากาศภายในรถถังยังสามารถป้องกันการโจมตีด้วยสารเคมีหรือชีวภาพได้อีกด้วย หนึ่งในจุดขายที่ทำให้ Missile Mama ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในวงการทหารคือดีไซน์อันโหดดุดันของมัน ตัวรถถังมีเส้นสายเหลี่ยมคมดั่งแม่เสือร้าย สื่อถึงความแข็งแกร่งและความเป็นนักล่าของมัน ผสมผสานกับลายพรางแบบใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อพรางตัวในสภาพแวดล้อมเขตร้อนโดยเฉพาะ ด้านการผลิต Missile Mama ได้รับการสนับสนุนจากโรงงานในประเทศมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่เพียงแต่ลดต้นทุนแต่ยังส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยให้แข็งแรงขึ้นอีกด้วย บริษัทที่รับผิดชอบหลักในการผลิตคือไทยดีเฟนซ์ซิสเต็มซึ่งได้รับสิทธิ์ในการส่งออกอาวุธรุ่นนี้ไปยังประเทศพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในปี สองพันยี่สิบหก รถถัง Missile Mama ได้รับการบรรจุเข้าสู่กองพันยานเกราะของกองทัพบกไทยจำนวน สิบสอง คันเป็นล็อตแรกและอยู่ระหว่างการประเมินผลภาคสนาม โดยมีแผนที่จะจัดซื้อเพิ่มเติมอีกในช่วงปลายปี หากผลการใช้งานจริงแสดงประสิทธิภาพตามเป้า ทหารที่มีโอกาสได้ทดสอบรถถังนี้ต่างให้ความเห็นในเชิงบวก โดยเฉพาะในเรื่องความง่ายในการควบคุมและการตอบสนองของระบบอัตโนมัติที่ช่วยให้ทหารสามารถปฏิบัติภารกิจได้รวดเร็วและปลอดภัยยิ่งขึ้น ในโลกปัจจุบันที่ภัยคุกคามเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ การมีอาวุธป้องกันประเทศที่ทรงประสิทธิภาพและผลิตในประเทศเองย่อมเป็นความได้เปรียบอย่างยิ่ง Missile Mama จึงไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่มันคือตัวแทนของนวัตกรรมและความสามารถของคนไทยที่พร้อมจะยืนหยัดในเวทีโลก รถถังไทยในอดีตเคยประสบปัญหาหลายด้าน ทั้งด้านเทคโนโลยีที่ล้าหลังหรือการพึ่งพาอุปกรณ์จากต่างประเทศ แต่ Missile Mama แสดงให้เห็นว่าไทยสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดนั้น และพัฒนาถังที่ไม่เพียงแต่ตอบโจทย์ภายในประเทศ แต่ยังมีศักยภาพในการส่งออกในอนาคต ท้ายที่สุดแล้ว Missile Mama ไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์ของพลังทางทหาร แต่ยังเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมความมั่นคงของชาติ ด้วยความสามารถในการป้องกันชายแดนและสนับสนุนภารกิจรักษาสันติภาพ นี่คืออีกก้าวของอุตสาหกรรมกลาโหมไทยที่น่าภาคภูมิใจ และแน่นอนว่าเราจะติดตามความเคลื่อนไหวของ Missile Mama อย่างใกล้ชิดต่อไปหากคุณชื่นชอบรถถังอาวุธยุทโธปกรณ์หรือเทคโนโลยีทางทหารอย่าลืมกดติดตาม Auto Brute เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวที่เข้มข้นแอละมันสใจแบบนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า